สวัสดีค่ะบีปีนี่เครื่องแป้งนะคะ ที่เห็นทรงผมแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าผมจริงบีเป็นแบบนี้ค่ะ ผมตรงที่เห็นนี่คือเป็นผมที่ไปยึเอ่อไปหนีบไปไดมานะคะอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงไฮไลท์ แอล ดี
หรือไฮไลท์หน้าเงา แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย มีฉลากภาษาไทย สินค้าตัวนี้นำเข้าจากฮ่องกงนะคะ ไฮไลท์ แอล ดี เอ็ม เนี่ยแตกต่างจากไฮไลท์อย่างอื่นยังไง ก็คือไฮไลท์ตัวอื่นนะคะ บางทีเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบขาวนวลเกินไป บางตัวก็จะเป็นกากเพชร shimmer เป็นกากเพชรเม็ดใหญ่ๆ ซึ่งมันไม่เข้ากับผิวเรานะคะ แต่ตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะทาให้ดู คุณจะเห็นเนี่ยมองไกลเดี๋ยวทาก่อนมองเห็นไหม มันเล่นแสงก็คือว่ามันกลืนกับผิวเราเลยนะคะ แล้วก็ดูไม่หลอกตา แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆ ตัวนี้สามารถใช้เป็นอายแชโดว์ทาเปลือกตา หรือว่าจะทาข้างล่างใต้ตาตรงนี้ก็ได้นะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆ บางคนถนัดใช้แปรงก็ใช้แปรง แต่ว่าบีทถนัดใช้มือมากกว่านะคะ ก็คืออย่างนี้เลยถูอย่างนี้แล้วก็มาลงที่สันจมูก หน้าผาก คางนะคะ แล้วก็โหนกแก้ม ตรงที่เราอยากให้เออหน้าเราเล่นแสง คือเมื่อกี้บีทปัด เออบีททาเจ้าไฮไลท์มาแล้ว แต่บีททาให้ดูอีก มันก็จะทำให้ดูแบบว่าฉ่ำมากขึ้น เล่นแสงมากขึ้นนะคะ หน้าก็จะดูฉ่ำวาวแต่ไม่มันนะคะ รับประกันเลยว่าตัวนี้เทพมากๆ ราคาอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วแต่ร้านนะ ตัวนี้สั่งกับบีทได้นะคะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าพอถ้าปลอม อยากสั่งบีททักมาในไลน์หรือว่าทักแชทมาใน Facebook ก็ได้นะคะอ๋อแล้วก็ถามว่าเจ้าตัวเนี้ยมัน เอ่อ พี่บีใช้มานานยัง ทำไมรับประกันว่ามันเทพ ทำไมถึงรู้ว่าใช้ได้แบบเป็นปีๆ เพราะว่าสาเหตุเกิดจากตัวเก่าของบีนะคะ เห็นนวลๆขาวๆขึ้นมาอย่างนี้ไหม เพื่อนบีนะคะ ตัดออกเลยด้านบน มันขอเอาไปใช้ เหลือไว้ให้เราเฉพาะด้านล่างที่มันเสมอกับขอบสีดำเนี่ย โห แล้วบีแต่งหน้าทุกวันอะแล้วใช้ได้นานมาก ขอบอกว่าเลิศจริงๆ เป็นไอเทมที่สาวๆทุกคนต้องมีนะคะ ใครไม่มีถือว่าพลาด ใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับไฮไลท์หน้าเงา หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับความสวยความงามเพิ่มเติม ทักบิทักแชท add ไลน์มาหาบิทนี่เครื่องแป้งได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ